สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่องนายช่างเกมเมอร์ครับ วันนี้เราอยู่กับเกม yugioh duel linkzs นะฮะ ห่างหายไปนานครับสำหรับการทำคลิป เนื่องด้วยผมกลับมาเล่นเกมนี้นะฮะ แล้วเผอิญว่ามันมีอีเวนต์ตัวฟาร์มตัวอากามินะฮะ อีเวนต์มันก็คือ ประมาณว่าเราต้องฟาร์มไอ้ตัวเนี้ย เราต้องต้องโจมตีไอ้ตัวเนี้ย คือ duel กับมัน แล้วก็ทำให้ life point เขาลดมากที่สุด เพื่อจะเอา damage เนี่ย นะครับ เพื่อจะเอา damage ไปขึ้น rank นะฮะ damage ทำได้เยอะ ก็จะ มีโอกาสได้ซองไอ้ตัวเนี้ย นะครับ ขั้นต่ำคือ rank B นะครับ เท่าที่ผมไปดูในตัวเว็บ meta นะครับ แล้วก็ ในคลิปของคนอื่นๆเขาดูจากการ์ดแล้วแบบ เป็นการ์ดที่แบบบางทีเราไม่ได้มีทุกคน ผมก็เลยเอามา apply นะฮะ เป็นการ์ดที่เราน่าจะมีกันทุกคน นะครับ ตัวละครที่เราใช้แล้วก็ skill เรามีอยู่แล้วฮะ เพราะฉะนั้นงบนี้คือเป็นงบที่แบบว่าสายฟรีนี่ยิ้มได้เลยนะฮะ สามารถฟาร์มตัวนี้ได้แบบ สบายๆ แต่ เราอาจจะใช้ดวงไอเนี่ยสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝีมือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเค้าโครง deck กันก่อนนะครับ ว่า มีอะไรบ้าง แนะนำตัวที่เราจะใช้นะฮะ เรามาใช้ตัวละครตัวไหนก็ได้นะฮะ ที่มี skill กริสเนี่ยนะฮะ คือ skill กริสเนี่ยก็คือ หากเรา life point สี่พัน ก็คือ life point เต็ม เราโดนการโจมตีครั้งเดียว หรือใน turn นั้นเราโดนโจมตีจน life point เรา หมด สี่พัน นะครับ เราจะไม่แพ้ แต่เราจะเหลือ life point เพียงหนึ่ง นะครับ ในการยืนเนี่ยจุดเด่นของ อ่า skill นี้เราจะใช้ตรงนี้นะครับเป็น core ในการเล่น เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า ตัวละครที่มี skill กิสเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง ก็คงจะมี หลากหลายตัวนะฮะ แต่ตัวที่ฟรีอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ย ตัวที่ฟรีแล้วเราได้มาเล่นตัวแรกๆของเกมเลยก็คือโจโนจินะครับ เราก็ได้มาละฟรีหนึ่ง โจวาโน ต่อไป deck ฮะ เราจะมาใช้ ตัวอะไรกัน อ่ะ เรามาดูนะฮะ deck ฟาร์มตัวอากามิ ตัวนี้ อ่า การันตี damage อยู่เมื่อกี้นี่ประมาณล้านล้านกว่าๆนะฮะ แน่นอนนะฮะ แต่ต้องใช้ดวง แปดสิบ ฝีมือสักยี่สิบนะฮะ อ่ะ เรามาดูเค้าโครงการ์ดครับ เค้าโครง deck มีเท่านี้ฮะ ประหยัดมาก ดูจากระดับการ์ดก็คือเป็น normal rare super rare แล้วก็ ultra rare แค่นั้นเองนะครับ ultra rare เนี่ยหาง่ายๆมาก Blue Eye ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Blue Eye ก็ได้นะฮะ ขอให้เป็นตัวละคร อ่า ขอให้เป็นการ์ด ปกตินะฮะ การ์ดเหลืองๆเนี่ย การ์ด monster normal เนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์ แต่มีพลังโจมตีสูงหน่อย เพื่อที่เราจะเอาไปยันไอ้ตัวอากามิเวลาโจมตี เพื่อรอให้การ์ดเนี่ยฮะ เทพลานะฮะ เทพลาก็หาฟาร์มได้จากอีเวนต์นะครับ Core ที่เราจะใช้การ์ด core เราก็จะมีเทพลาครับ แล้วก็เจ้านี่ฮะ การ์ด Gift Exchange นะครับ ตัวนี้หาได้จากไหน ตัวนี้หาได้จาก Crimson Kingdom ครับ เปิดมาก็น่าจะได้ นะครับ Crimson Kingdom นะครับ ส่วน ต่อไปก็คือการ์ดใบนี้ฮะ Owner Shell นะครับ การ์ดนี้มันมาจาก drop จากการ duel นะฮะ ทั่วไปเลยนะครับ โอกาส drop มี ผมว่าทุกคนมีแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดเนี้ยกระดูกนะฮะ White Elephant <laughs> นะครับ กระดูกช้าง ตัวนี้ก็หามาจาก แพ็คพวกนี้แหละครับ แพ็ค standard ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ การ์ด ใบนี้ นะครับ Reload เราหามาจากไหน หามาจาก drop จาก Bandit Keith นะครับ drop มาจากตัวยูมะนะฮะ ก็ได้ หรือจากการไต่ rank อย่างเงี้ยก็มีนะฮะ หาไม่น่าจะยากนะครับ ยิ่งคนไต่ rank น่าจะมีอยู่แล้ว แล้วก็ การ์ดอะไรก็ได้ครับที่เป็นการสับการ์ดเข้าไปในกองนะครับ แล้วก็เป็นการ์ดทอร์นาโดตัวนี้นะครับ ตัวนี้หามาจาก deck นี้นะฮะ อ่า mini box ตัวนี้นะครับ ก็ดูๆนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนใช้ core อะ core มาเลยวิธีการเล่น deck นี้ก็คือ หนึ่ง เราทำยังไงก็ได้ให้หยิบการ์ดใบนี้นะครับ ขึ้นมาให้ได้ก่อน นะครับ เพื่อเราจะใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดนี้คือมันจะมันจะให้เราเลือกหนึ่งการ์ดใน deck นะครับส สลับกับอีกฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามก็จะสลับการ์ด นะครับ สลับการ์ดกัน ที่เราจะสลับก็คือเอาเทพลาเนี่ยฮะไปสลับกับเขาให้เขาลงมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้การ์ดนี้ครับ Owner Shell ก็คือ เมื่อเราเปิดการ์ดใบนี้ มันจะทำให้ monster ที่ควบคุมอยู่นะฮะกลับไปเป็นของเจ้าของเดิม สมมติว่าเอาเทพลาเข้ามาได้อะเขาเอาเทพลา ความสามารถก็คือความสามารถเทพลาคือเมื่อ เทพลาใช้บูชายันลงสามตัวนะครับ เทพลาจะเอา life point มาเป็นพลังโจมตี ถูกต้องไหมครับ โดยเหลือหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ย life point ของไอตัวอากามิเนี่ยมันอยู่ที่หลักหลักแสนหลักหมื่นหลักแสนนะฮะ มันก็จะเป็นพลังโจมตี ยิ่งตัวเทพนะฮะ ตัวที่โจมตี ใส่ตัวอากามิแล้วมีผลคูณห้าก็คือมีเทพลาโอซิริสโอเบริสคูณสามก็คือ Blue Eye นะครับ มี Black Magician ตระกูล Dark Magic Dark Magic Girl นะครับ เนี่ยจะโจมตีตัวอากามิเข้าเยอะเนี่ยผมก็เลยเหตุผลว่าทำไมต้องเอา Blue Eye นะครับมาอย่างน้อย เราเอามายันเพื่อให้จบ turn นั้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในเกมอีกทีเล่นไปเลยนะครับ ลองกดดูเลยนะฮะ เข้าไปนะครับ แล้วก็ดูเอล นะครับ ไม่แน่ใจว่าครั้งแรกจะมือเน่าไหมนะครับ ถ้ามือไม่เน่าก็จะได้เห็นกันนะฮะ เด็คนี้นะฮะ ใช้ เขาเรียกว่าใช้ดวง แปดสิบ ใช้ฝีมือ ยี่สิบ นะครับ ทำอย่างไรก็ได้ให้เทพลาไปอยู่ในมือเขาก่อนนะครับ เนี่ยคือ คีย์ของการ์ดเลย คอของการ์ดนี้ อ่ะ ดูกันฮะ
Time to get my motor running.
โจโนะ
A true duelist takes on all challenges.
อากามิ อ่า เห็นไหมฮะ ตอนนี้มือ ผม
So I'll take. Let us go to the realm of dimensions.
ขึ้นมาแล้วอยู่ที่ว่าต่อไป ดวงก็คือเขาจะ ลงเทพลาให้
Dimension Duel.
ผมไหมแค่นั้นเองนะฮะ
You're no threat to
แต่ผมเชื่อว่าเขาลง
Appear.
เราต้องล่อฮะ
I summon a monster.
ในกรณีแบบเนี้ย เราอย่าไปพลาดให้เรา
I end my turn.
โดนโจมตีก่อนเพราะถ้าเรา
No one messes with Joey Wheeler.
โดนโจมตีก่อนเนี่ย ข้อแม้ของ
It's my turn.
skill กิฟมันจะไม่ทำงานก็คือเราต้องมี life point เต็มตอนที่เทพลาโจมตีเรา อ่า
I draw.
เรามีตัวกันแล้วฮะ เราก็ใช้ตัวนี้
From my hand,
ใช้ความสามารถการนะฮะ
I activate a spell.
มันก็ให้เราเลือกการ์ดหนึ่งใบ นำออกจากเกมไปก่อน พอหมด turn นะครับ มันก็จะไปแลกกัน ฝั่งตรงข้ามก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ ฝั่งตรงข้ามก็เอาการ์ดใบนี้ มา ฝั่งเราก็เอาเทพลาไป นะครับ เสร็จแล้วทำไง เราทำยังไงก็ได้ครับ เพื่อที่ ทำให้เราแบบ
Here we come. I summon a monster in attack position.
ยืนอยู่ จนกว่าเขาจะอัญเชิญเทพลาได้ แล้วก็ใน Dimension Duel เนี่ย monster มันจะไม่มีการ อ่า มันจะไม่มีกฎบูชายัญนะฮะ ก็คือตัวไหน ที่ไม่มีข้อแม้ของตัว Effect Monster มันจะลงได้เลยนะครับ เช่นตัวนี้บูไอก็ลงได้เลยไม่ต้องบูชายัญนะครับ เสร็จแล้วการ์ดนี้เห็นไหมฮะ การ์ดนี้เราขึ้นมือแล้ว แต่เราเก็บไว้ก่อน เผื่อเขามี การ์ดคลายหรือการ์ดทำลายเนี่ย ปัญหาเราก็คือเราต้องเลี้ยง monster ฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ให้ตัวการ์ด monster ฝั่งเขาครบสามเพื่อให้
I end my turn.
เทพลาลงมาจุติ
You're no threat to
นะครับ ใน Dimension Duel เนี่ย
I draw.
เราจะมีเวลาแค่สิบ turn ทำไมก็ได้ให้เราอยู่
I end my turn.
จนกว่าลาจะเข้ามา
No one messes with Joey Wheeler.
ได้ นะฮะ โอกาสที่จะ
It's my turn.
เจอเทพลาก็มีนะฮะ
I draw.
ตอนนี้อ่าเราทำยังไง ระหว่างนี้เราก็คงจะต้องหา ตัวมอน นะครับ ไป ประคองเกมก็ คือเอาแต่บูอายเนี่ยฮะ
I end my turn.
ประคองไว้นะครับ
You're no threat to me.
ฝีมือ ยี่สิบ ดวง แปดสิบ ตอนนี้ผมใช้ ดวง
I draw.
น่าจะดวงผมมา แปดสิบ แล้ว อ่า เห็นไหมฮะ แน่นอน ครับต่อไปเขาลงเทพลาเนี่ย
I end my turn.
เพราะว่า ไม่มีตัวละครไหนสู้บูอายได้
Here I go. It's my turn.
เขาต้องเอาเทพลามาโจมตีเพื่อที่จะปิด เกมเรา เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ
I draw.
เราแค่รอให้เขาอัญเชิญเทพลาออกมา
I end my turn. You're no threat to me.
เนี่ย เธอเนี้ยเขาจะอัญเชิญเทพลา แล้ว
I draw.
ออกมาแล้วเขาก็จะใช้ความสามารถของเทพลา เห็นไหมฮะ บูชายันสามตัว
I tribute summon a monster.
เทพลามันมีข้อแม้ของ skill นะครับ เขาก็เลยไม่สามารถลงได้เลย
I activate my monster's effect.
นะเสร็จแล้ว เขาก็จะใช้ความสามารถของเทพลา เห็นไหมฮะ life point เขาเหลืออยู่หนึ่งร้อยละ ตอนนี้เขามีพลังโจมตี อยู่แสนสามนะ
Let's battle.
ฮะ
Your time is up. My monster attacks.
อากามิก็จะโจมตีผม ผมก็ปล่อยให้โจมตีเลยครับ แสนสอง
I don't like my odds.
คือโจโนะเป็นกระสอบทรายนะฮะ ไม่ตายฮะใน
Haven't won yet. This duel ain't looking too good for
มังงะนะฮะ ในการ์ตูนก็คือ
my turn.
สู้กับมาลิกนะฮะ
I draw.
ไม่แพ้นะ ที่จริงเอาเกียร์ฟีดโจมตีไปก็ชนะ แต่ว่าสลบไง สู้ไม่ไหวนะฮะ ก็เลยไม่ได้ครอบครองเทพลา แพ้ใน Battle City อ่ะ ระหว่างเนี้ย การ์ดใบนี้ฮะ มาแล้วฮะ พระเอกของเรา กดเลยครับ
From my hand,
กดเบาๆหนึ่งทีฮะ
I activate a spell.
มา เทพลามาอยู่กับเราแล้ว แล้วทำไงฮะ End turn หรือ Battle ก็ต้อง Battle สิครับ พลัง โจมตีอยู่ที่
Let's battle.
หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าร้อย คูณห้าเข้าไปครับ damage
All right, you asked for it.
เรียบร้อยครับหกแสน
I won because
ก็อย่างไร เนี่ย ถือว่าโชคดีนะฮะ <laughs> ใช้ ใช้ดวง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มนะฮะ คือการ์ดมันขึ้นมือ มันก็เลยมีโอกาสที่จะ อ่า เจอเหตุการณ์แบบนี้ได้ ก็แนวทางก็อยู่ประมาณนี้ฮะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอ อ่ากราบขอบคุณนะครับ แล้วก็ลาไปกับเกมนี้ครับ yugioh duel linkzs นะครับ ผมก็ตอนนี้เกมเนี้ยคงจะเป็นเกมหลักในการทำคลิปนะฮะ เพราะว่าหนึ่งแหละด้วยด้วยเวลานะครับ ด้วยงานหลายๆอย่างไม่สามารถเล่นเกมอื่นได้เลยนะครับ ก็เลยกลับมาเล่นเกมเนี้ย แล้วก็อยากทำคลิปดูแล้วว่าก็น่าจะมีคนติดตามได้อะนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ